แล้วอ่ะทุกคนมาได้ไงเนี่ ยวัวน้อย
Dad's about hadn't shut the gate.
โอ้ยทั้งอันนี้ทั้งน้อยทั้งใหญ่เลย
He hasn't shut the gate.
โอเค โอเค stop
ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่มาเร็วนะคะ เราไปช้อปปิ้งค่ะ กลับมานี่ แม่วัวพาลูกวัวมาหน้าปากซอยแล้วต้องรีบสกัดค่ะ
ไป เมื่อเช้าพ่อบอกให้เปิดประตู ออกมาจนได้ มาจากนู้นหรือเปล่าเอ่ย คอกไหนเนี่ย ไปเลยไป go ไป
ดูทรงแล้วน่าจะเป็นลูกพาแม่เที่ยวมากกว่าละมั้งเนี่ย ไม่ใช่แม่พาลูกแล้วค่ะ เพราะลูกชอบหนีเที่ยวอะค่ะ
ไป
พ่อสงสัยจะหลับ
ไป แหมวันนี้มากันทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ ไปลูกไม่ต้องมอง แล้วมาทำไมอ่ะ ไปสิ ก็ ไปไปลูกไป <laughs> ไป ไปไป เอาไล่เหมือนไก่เลย go โอ้อนาถวัน โอ้นี่วัวพ่อพันธุ์ด้วย มากับเขาด้วยนะเรา
โอ้โห พากันมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ ซูมดูแล้วไม่น่าจะใช่คอกนู้นแล้วล่ะค่ะ เห็นวัวตัวขาวๆอยู่นู่นนะคะ หรือเขาจะแยกกันมาก็ไม่รู้นะ แต่เอาจริงๆอ่ะวัวน้อยชุดเนี้ยเขาจะซนนะคะทุกคน ชอบหนีแม่มาเที่ยวบ่อยๆนะคะ แต่เที่ยวเนี้ยสงสัยแม่เขาไม่ยอมให้มากันตามลำพังละมั้ง <laughs> ก็เลยพากันมาหมดทั้งคอกเลยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เนี่ยค่ะ ยืนกันอยู่เนี่ยฝนก็ตกด้วยอะค่ะ
ลงอีกแล้วโห
คือฝนเม็ดใหญ่อะทุกคนตกใส่ตัวยังเจ็บเลยอะ
ขนาดวัวยังกลัวฝนเลยอะทุกคน ถ้าเข้าอ๋อบางตัวเข้าไปข้างในด้วยตัวนี้
ก็เนี่ยค่ะ การเลี้ยงวัวแบบธรรมชาตินะคะ มันก็มีบ้างเนี่ยที่วัวจะออกไปข้างนอก บางครั้งนะคะ ไปถึงถนนใหญ่เลย แล้วคนที่เจอเนี่ยเขาก็จะดูที่หูนะคะ แต่ใช่ว่าจะดูได้ง่ายๆ เพราะวัวเขาจะตื่นนะคะ เขาต้องแจ้งหน่วยงานและหน่วยงานเอามาคืน เราต้องเสียค่าปรับนะคะทุกคน